สวัสดีครับ ผมนายธีธัธ มหัทธโน ชั้นม.6/2 เลขที่ 20 วันนี้จะมาท่องตารางธาตุครับ กลุ่ม 1A Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Ca ซีเซียม Fr แฟรนเซียม กลุ่ม 2A Be เบริลเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sa สตรอนเทียม Ba แบเรียม Ra เรเดียม กลุ่ม 3A B โบรอน Al อลูมิเนียม Ga แกลเลียม In อินเดียม Tl แทลเลียม กลุ่ม 4A C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม Zn ดีบุก Pb ตะกั่ว กลุ่ม 5A N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส As สารหนู Sb พลวง Bi บิสมัท กลุ่ม 6A O ออกซิเจน S กำมะถัน Se ซีลีเนียม Te เทลลูเรียม Po พอโลเนียม กลุ่ม 7A F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน At แอสทาทีน กลุ่ม 8A He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปตอน Xe ซีนอน Rn เรดอน